เออ สามทุ่มครึ่งอะไรเนี่ย หาให้ดูก่อน หาให้ดูก่อนนอนสักหน่อยดีกว่า โอ้ นี่อะไรนะน่าสนใจดีนี่ ลองเข้าไปดูแล้วกัน
วันนี้เราต้องไปส่งเฮโรอีนที่ร้านข้าวมันไก่เสียสวน ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าต้องไปร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊เฟิร์นก่อนเหรอ
เอาจริงเราก็ผ่านนะเราก็ไปส่งที่นั่นก่อนได้
อืม
Three days later.
ไอ้ฮาน ฮาน ไอ้ฮาน มึงรีบตื่น เร็วๆอืมหน้าซึมชิบหายเลยเพื่อนตายหรือเมียตายเนี่ย
อะไรของมึงอีกไอ้
ด่าอย่างนี้เลยเหรอ มึงไม่คิดจะทำอะไรกับคนที่ฆ่าเพื่อนมึงหน่อยเหรอ
ไม่รู้อะไรซะแล้ว มึงเป็นคู่หูใหม่กูอะมึงรู้ไว้นะ คนอย่างกูอะ ต้องแก้แค้นเว้ย
แต่กูรู้นะใครฆ่าเพื่อนมึง มึงอยากรู้ไหม
บอกมาให้หมด เพราะกู HannorSmith จะไปฆ่ามันเอง
อืมมายังรอไม่เป็นไรพวก เดี๋ยวกูวิลวิลสมิธจะช่วยมึงเอง มึงได้แก้แค้นสมใจแน่นอน
The next day.
เจอตัวมันแล้วครับหัวหน้า ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรายงานความคืบหน้าได้ทีหลัง
กูเจอตัวมันละจัดการแม่งเลย
มึงแน่ใจแล้วเหรอมันจะไปฆ่ามัน มึงฆ่ามันไปอ่ะไอ้มึงซิก็ตายอยู่ดี ช้าก่อนฮันเดอร์ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
มึงไงมาแล้ว มึงเองสินะที่ฆ่าเพื่อน เวรอ่ะย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร แต่กูจะสั่งสอนมึง แล้วอย่ามาเจอกูอีก แล้วอย่ามายุ่งกับคู่หูกูด้วย
ว่าไงพวก ล้างแค้นมาแล้วใช่เปล่า สาแก่ใจมึงยัง
หาแก่ใจสิ แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ
หัวหน้าครับ มันจัดการคนของเราได้ แต่มันยังไม่ตาย ครับ หัวหน้า
เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินร้านข้าวมันไก่เสียสวนกันเนาะ
ดีเลยกูอยากเจอลูกสาวแม่งพอดี
เอาดิ
เจอกูแน่
แล้วก็เดี๋ยวนี่
ขอบคุณมาก thank you
เฮ้ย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 มึงยืนที่เดิมก่อนเดี๋ยว แล้วกูเปิดทีม เวรอ่ะย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ไม่ไม่กูแบบยิงแบบกูจะฆ่ามึงไม่ให้มึง เฮ้ยแล้วกูยิงแข่ง